กรณีมีคนมาเช่าบ้านเช่าที่ดินพอครบกำหนดตามสัญญาไม่ยอมจ่ายไม่ยอมออกแถมอ้างบอกแย่งการครอบครองปรปักษ์ที่ดินเรียบร้อยเจออย่างนี้เอายังไงดี ก็ถือเป็นอีกปัญหาหนึ่งของเจ้าของที่ดินนะครับที่มีการนำที่ดินไปให้คนอื่นเช่าพอสบโอกาสไม่จ่ายค่าเช่าแถมหัวหมอบอกแย่งการครอบครองปรปักษ์ที่ดินเรียบร้อยปัญหาจึงเกิดว่าบอกให้พี่กรณีไหนผู้เช่าสามารถแย่งการครอบครองปรปักษ์ตามกฎหมายได้และถ้าเจอปัญหาผู้เช่าหัวหมออย่างนี้มีวิธีการดำเนินการแบบไหนบ้างและกรณีว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้เกิดปัญหาแบบนี้ผู้เช่ามาหัวหมอใส่เราเนี่ยมีวิธีป้องกันยังไงทำเอกสารหลักฐานตัวไหนที่จะได้เซฟเจ้าของที่ดินได้ ในเรื่องการแย่งการครอบครองเบื้องต้นเราก็ต้องมาดูก่อนว่าที่ดินซึ่งเขาเช่าไปมีเอกสารสิทธิประเภทไหนเจ้าของที่ดินมีโฉนดนส3 ภบท5หรือเป็นสค1ในเรื่องนส3สค1ภบท5หรือที่มือเปล่าเขาเรียกว่าสิทธิครอบครองนะฮะก็ต้องมาจับกันด้วยกฎหมายตามมาตรา1367แย่ง1ปีเสียสิทธิ์ถ้าเป็นโฉนดนะฮะเขาจะเรียกว่ากรรมสิทธิ์จะต้องจับกันด้วยมาตรา1382ต้องแย่ง10ปีถึงจะได้กรรมสิทธิ์ มาตรา1367ในเรื่องการแย่งนส3สคกำหนดว่าผู้ใดยึดถือทรัพย์โดยเจตนายึดถือเพื่อตนผู้นั้นได้ไปซึ่งสิทธิครอบครองมาตรา1375บอกว่าถ้ามีบุคคลถูกแย่งไปซึ่งการครอบครองบุคคลนั้นสามารถตามสิทธิ์คืนซึ่งการครอบครองได้ภายใน1ปีเขาเรียกว่ามีสิทธิ์ฟ้องเพื่อเอาคืนซึ่งการครอบครองภายใน1ปี ถ้า1ปีคุณไม่ฟ้องเรียกคืนบอกขาดอายุความเสียสิทธิ์กรณีแย่งนะฮะแต่ถ้าเป็นกรรมสิทธิ์มาตรา1382ระบุว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าครบ10ปีผู้นั้นได้กรรมสิทธิ์โดยการแย่งการครอบครองปรปักษ์เพราะเป็นโฉนดนะฮะโฉนดเรียกปรปักษ์นส3สค1ภบท5เรียกสิทธิครอบครอง1ปีเปลี่ยนมือ ทีนี้ใน2มาตรานี้สังเกตให้ดีนะศาลจะกฎหมายจะกำหนดว่าในเรื่องของการครอบครองต้องเจตนายึดเพื่อตน ดังนั้นการที่ไปเช่านะฮะเขาจะไม่เรียกว่ายึดเพื่อตนคุณยึดและครอบครองเพื่อเช่านะฮะก็คือแม้จะครอบครองนานเท่าไหร่ถ้าคุณยอมรับสิทธิ์เจ้าของที่ดินยอมรับว่าเช่าอาศัยสิทธิ์เขาอยู่อายุความการแย่งจะไม่เริ่มนับแม้ครอบครองเกิน10ปีก็ไม่ถือว่าครอบครองเพื่อตัวเองเพราะว่าไม่ได้เจตนายึดถือเพื่อตนคุณใช้สิทธิ์โดยการเช่าครอบครองโดยสิทธิการเช่า ทีนี้การที่เขาจะเปลี่ยนเจตนาแย่งได้กฎหมายจะกำหนดไว้นะว่าคุณจะต้องมีการเปลี่ยนเจตนาแห่งการยึดถือซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดไว้ในมาตรา1381ระบุว่าบุคคลใดยึดถือทรัพย์สินอยู่ในฐานะผู้แทนผู้ครอบครองบุคคลนั้นจะเปลี่ยนลักษณะแห่งการยึดถือได้ก็แต่โดยบอกกล่าวไปยังผู้ครอบครองว่าไม่เจตนาจะยึดถือทรัพย์สินแทนผู้ครอบครองต่อไปหรือตนเป็นผู้ครอบครองโดยสุจริตโดยอาศัยอำนาจใหม่จากบุคคลภายนอก ถ้าตามมาตรานี้หมายถึงว่าคนที่ยอมรับสิทธิ์มาหรือเช่ามาหรือไปอยู่โดยจ่ายค่าตอบแทนเขาสามารถแย่งได้โดยเขาจะต้องเปลี่ยนเจตนาแห่งการครอบครองตามมาตรา 1381 ซึ่งมาตรา 1381 บอกว่าคุณจะต้องแจ้งนะฮะเขาบอกว่าบุคคลนั้น จะเปลี่ยนลักษณะแต่โดยบอกกล่าวไปยังผู้ครอบครอง การบอกกล่าวคือบอกโดยตรงบอกเป็นหนังสือหรือบอกโดยปริยายโดยการแสดงออกนะฮะถือว่าเป็นการบอกทั้งโดยคำพูดตัวหนังสือหรือการกระทำมันมี3อย่างตรงนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะฮะ ต้องแสดงเจตนาไปว่าไม่เจตนาจะยึดถือทรัพย์สินนั้นแทนต่อไปหรือตนครอบครองโดยสุจริตโดยอาศัยอำนาจจากบุคคลอื่น การแสดงเจตนาบอกกล่าวไปถ้ากรณีเป็นหนังสือหรือ การบอกกล่าวด้วยวาจานั่นก็คือแจ้งไปเลยเป็นหนังสือแจ้งไปที่บ้านของเจ้าของที่ดินนะฮะผู้เช่าแจ้งไปเลยบอกว่า ข้าพเจ้าไม่ยอมจ่ายค่าเช่าและห้ามไม่ให้ท่านเข้ามายุ่งเกี่ยวกับที่ตรงนี้อีกฉันเจตนาที่จะเป็นเจ้าของที่ดินแล้วนั่นคือบอกตรงเป้งๆไปเลยเป็นไปรษณีย์ตอบรับหรือกรณีว่าเจ้าของที่ดินมาเก็บค่าเช่าบอกเฮ้ยที่ดินของอัวได้รับมรดกมาหรืออัวเป็นเจ้าของซื้อมาจากเจ้าของที่แท้จริงแล้วห้ามลื้อเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือบอกกับคนเจ้าของเลยนะครับคนที่มาเก็บค่าเช่าบอกห้ามเข้าเป็นที่ของฉันฉันซื้อมาจากเจ้าของที่แท้จริงเรียบร้อยฉันได้รับมรดกตกทอดมาฉันได้รับพินัยกรรมมาถ้าบอกโป้งไปอายุความการแย่งเริ่มนับหนึ่งทันทีนะฮะหรือกรณีแสดงออกโดยปริยายตัวนี้ต้องระวังเลยนะฮะ การแสดงออกโดยปริยายก็ประเภทว่า1มีการไปคัดค้านการรังวัด2มีการโต้แย้งห้ามไม่ให้เจ้าของที่ดินเข้ามา3มีการฟ้องร้องเรื่องแย่งชิงบุกรุกกันเหล่านี้เป็นการแสดงออกหรือกรณีว่ามีการสร้างบ้านเจ้าของที่ดินเขาเข้ามาบอกเฮ้ยห้ามสร้างเขาก็บอกว่าเป็นบ้านฉันฉันจะสร้าง มันก็เป็นการแสดงโดยปริยายว่าเป็นที่ของตนเองโดยไม่ได้ยึดถือแทน เป็นการแสดงเจตนากฎหมายใช้คำว่าบอกกล่าวไปยังผู้ครอบครองการบอกคือต้องบอกนะฮะบอกโดยคำพูดตัวหนังสือหรือโดยปริยาย นะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวัง ทีนี้ถ้ากรณีว่ามีการมาบอกกล่าวแล้วนะเราต้องการที่จะไม่ให้เขาโต้แย้งมีวิธีป้องกันยังไง การป้องกันนั่นคือมันจะต้องมีพฤติกรรมที่เขายังยอมรับสิทธิ์ความเป็นเจ้าของของเราอยู่เช่น1สัญญาเช่าต่อไปไม่ให้ขาดนะฮะ2ถึงสัญญาเช่าจะขาดแต่คุณยอมจ่ายค่าเช่าคุณมีการทวงค่าเช่าไปขอผ่อนผันยังไม่มีเจตนาดื้อด้านที่จะแย่งชิงเหล่านี้จะถือว่ายังยอมรับสิทธิ์ของเจ้าของผู้ให้เช่าอยู่หรือกรณีว่ามีการมาทำบันทึกค้างค่าเช่าทำสัญญากู้ยืมแทนค่าเช่าหรือมีการมาบันทึกข้อตกลงว่าถ้าไม่จ่ายจะย้ายออกอะไรเหล่านี้ พฤติกรรมการพูดจาพฤติกรรมการแสดงออกก็ถือว่าเขาแสดงการยอมรับอยู่ว่าไม่ได้ดื้อด้านยังยอมรับสิทธิ์ของเราเหล่านี้นะฮะทำสัญญาเช่าต่อก็ดีทำบันทึกว่ายอมจ่ายถ้าไม่จ่ายยอมออกทำบันทึกยอมรับค่าเช่าค่าค้างได้ทั้งนั้นนะฮะจะไม่ถือว่าเป็นการแย่ง ในเรื่องนี้ก็จะมีฎีกากำหนดไว้ด้วยนะครับเป็นฎีกาที่ 2500/2524 โจทก์อยู่ในที่ดินพิพาทโดยอาศัยสิทธิ์ของผู้เช่าที่ดินของจำเลยแต่เมื่อจำเลยขอรังวัดที่ดินโจทก์ขัดขวางการรังวัดของเจ้าหน้าที่และคัดค้านถึง2คราวว่าที่ดินเป็นของตน พฤติการดังกล่าวถือได้ว่าโจทก์เปลี่ยนลักษณะแห่งการยึดถือที่ดินพิพาทจากเป็นผู้อาศัยสิทธิตามสัญญาเช่าของผู้เช่ามาเป็นยึดถือเพื่อตนและแจ้งให้จำเลยทราบแล้วอันเป็นการแย่งการครอบครองที่พิพาทเมื่อจำเลยไม่ได้ฟ้องแย่งเอาการครอบฟ้องเพื่อเอาคืนซึ่งการครอบครองภายใน1ปีสิทธิการฟ้องร้องของจำเลยย่อมหมดไป ถ้าเขาไม่ยอมจ่ายไม่ยอมออกไม่ยอมให้เราเข้าไปในที่ดินบอกว่าเป็นที่ดินของเขา1ปีนส.3ต้องฟ้องโฉนด10ปีต้องฟ้องฉะนั้นถ้าเขามีการโต้แย้งต้องทำบันทึกทำสัญญาเช่ายอมรับหนี้หรืออะไรก็ช่างที่เขายอมรับว่ายังยอมรับสิทธิ์เราอยู่เหล่านี้จะปลอดภัยแต่ถ้าเขาไม่ยอมอะไรสักอย่าง1ปีนะฮะนส.3ฟ้องเลยโฉนดห้ามเกิน10ปีเด็ดขาดรีบฟ้องขับไล่ออกไป